สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับบีบีบารมีพ่อคูณนะครับ by หรั่งขามสอนะครับนะ วันนี้เรามาตามคำเรียกร้องนะครับ เรามาตามคำเรียกร้องครับว่า เหรียญถอดพิมพ์ หรือพระเก๊ทำไมต้องดูแบบนี้ นี่นะครับนะ จะมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่า เหรียญพระเก๊กับเหรียญพระแท้ วิถีเซียนเขาดูกันแบบไหนนะครับนะ อันดับแรกเลยนะครับนะ จะเล่าให้ฟังก่อนนะครับนะ เซียนทุกคนนะครับ เซียนทุกคนนะครับ อันดับแรกนะครับ เขาจะดูร่องรอยการถอดพิมพ์ ขั้นแรกเลยนะครับนะ ดูหน้าหลวงพ่อ เพราะว่าเซียนทุกคนน่ะเขาจะจำหน้าหลวงพ่อได้นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละเหรียญนะครับนะ เขาจะจำหน้าได้นะครับว่า หลวงพ่อเนี่ย เหรียญหลวงพ่อเหรียญรุ่นนี้เนี่ย หน้าหลวงพ่อจะเป็นแบบไหนนะครับนะ ถ้าเหรียญเข้าเค้าปุ๊บ เขาจะหันหลังมาดูเลยครับ หันหลังเข้ามาดูเลย หันหลังเหรียญมาดูเลยว่ามันมีรอยการถอดพิมพ์หรือไม่ มันมีรอยการถอดพิมพ์หรือการตัดที่ผิดปกติหรือไม่นะครับนะ นี่จึงเป็นต้นสาเหตุว่าทำไมเซียนเก่งๆหลายคนรู้หลายหลวงพ่อนะครับนะ รู้หลายหลวงพ่อ รู้หลายรุ่นนะครับนะ นี่ครับ นี่คือเหตุผลนะครับนะ เพราะเขาจับมาปุ๊บเนี่ย จุดสังเกตที่ว่า <coughs> เหรียญจะไม่แท้แน่นอนเลยก็คือ จะมีการถอดพิมพ์ มีร่องรอยการถอดพิมพ์ที่เขาศึกษามาเป็นอย่างดีนะครับนะ ว่าการถอดพิมพ์เนี่ยเขาถอดแบบไหนนะครับนะ มีร่องรอยแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกทั้งหมดนะครับของจุดสังเกตพระเก๊นะครับนะ จุดสังเกตพระเก๊กันนะครับนะ ไปชมกันเลยครับ อันดับที่1นะครับ อันดับที่1ให้จับเหรียญมานะครับ ให้จับเหรียญมานะครับ ดูข้างแบบนี้ด้วยตาเปล่าครับ หันข้างแบบนี้ด้วยตาเปล่านะครับ ท่าน จะดูว่า เหรียญรุ่นนี้ ไม่ว่าจะหลวงพ่อไหนนะครับถ้าเป็นการถอดพิมพ์นะครับ หน้าจะบวมหลังก็จะบวมนะครับนะ หน้าจะบวมหลังก็จะบวมถ้าหน้าบวม หลังยังไม่บวมหลังยังเสมอนะครับถ้าหลังยังเสมอนะครับ ให้ดูจุดอื่นต่อไปที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับนะ ที่ผมจะมาร่วมกันศึกษาวันนี้นะครับผมไม่เรียกว่าสอนดีกว่านะครับนะ เรียกว่าร่วมกันศึกษาดีกว่านะครับนะ นี่นะครับ จับออกมาปุ๊บ นี่ ถ้าหน้าบวม นี่นะครับนะ เห็นไหมเอ่ยหน้าบวม หลังแอ่น นี่นะครับ หลังแอ่นแบบนี้ ให้สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นการ กดพิมพ์ที่ อาจจะสะดุ้งมีเหรียญรุ่นไหนที่สะดุ้งหน้ารุ่นนั้นนะครับ รุ่นนั้นก็จะสะดุ้งหน้านะครับนะ อันดับที่2ครับ อันดับที่2พีคเลยคือหูเหรียญครับ หูเหรียญนะครับไม่ว่าจะหลวงพ่อไหนนะครับเขาจะ อะไรอะเดี๋ยว ขอซูมอีกนิดนะครับนะ นี่นะครับนะ เอาเหรียญที่มีห่วงดีกว่าดูง่ายนะครับนะ นี่นะครับ เหรียญทุกหลวงพ่อทุกเกจิอาจารย์นะครับนะ ให้จำไว้ว่าถ้ามีหูเหรียญนะครับ บริเวณนะครับบริเวณใต้หูนะครับบริเวณใต้หู จะเรียบตึงเสมอนะครับและบริเวณหูเนี่ยพื้นหูเนี่ย จะเรียบตึงเสมอนะครับจะมีเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นที่ว่า เนื้อโลหะผสม ตามสูตรไม่ชัดเจนนะครับทำให้แบบ มีเขาเรียกว่าอะไรนะการสะท้านนะครับ ที่ผมสอนไปคลิป ก่อนๆนะครับรุ่น ผูกพัทธสีมานะครับเหรียญหยดน้ำนะฮะจะมีการสะดุ้งแบบนั้นนะครับทำให้เกิดรอยแตกนะครับรอยแตกรอบๆนะครับแต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับลองไปเทียบดูนะครับนะ นี่คือการถอดพิมพ์นะครับนะ การถอดพิมพ์ด้วยซิลิโคนนะครับ การถอดพิมพ์ด้วยซิลิโคนเป็นแบบไหนครับ ก็คือ หาดูได้ตาม YouTube นะครับทั่วไปนะครับนะ ซิลิโคนเป็นแบบไหนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าแค่ว่า ลักษณะเหรียญเก๊เป็นแบบไหนนะครับนะ <coughs> นี่นะครับ ลักษณะเหรียญเก๊นะครับนะ หนึ่งเลย พื้นผิวจะขรุขระครับ นี่ฮะพื้นผิวจะขรุขระมีรอยขีดรอยคัตเตอร์ครับเขาเรียกรอยคัตเตอร์นะครับนะนี่ฮะ รอยคัตเตอร์ของเหรียญนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ จะขรุขระเลยครับจะขรุขระไม่สวยนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะจะเป็นรอยตัดคัตเตอร์เห็นไหมฮะ ตรงพื้นเหรียญนะครับนะตรงพื้นหูนะฮะ เป็นรอยเหมือน พื้นดินนะครับจะไม่เรียบเหมือนพื้นปูนใช่ไหม นะฮะเหมือนกันนะฮะ นี่ จะไม่เรียบนะครับนะ จะไม่เรียบนะครับ อันดับที่3นะครับ อันดับที่3นะครับ นี่ฮะ ให้ดูนะครับนะฮะ บริเวณขอบตัดนะครับ บริเวณขอบตัดนะครับ ข้างหูนะครับข้างหูลงมาถึงตัวเหรียญนะครับนะข้างหูตรงมาตัวเหรียญนะครับ จะมีรอยนะครับนี่ฮะ รอยยกของเหรียญเก่านะครับนะ เหรียญเก่าจะเป็นรอยชัดเจนนะครับเป็นรอยแบบนี้แต่ตัวตัดจะตัด เลยนะครับนะตัดเลยนะครับ ถ้าตัดเลยจากรอยเดิมนะครับ จะมีรอยเดิมทุกเหรียญครับเหรียญเก๊นะครับนะ จะมีรอยเหรียญเดิมนะครับนะที่เขาถอดมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันไหนชัดๆ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับนะ ไม่ซูมนี่ฮะนี่ฮะรอยเหรียญเดิมเห็นไหมฮะรอยเหรียญเดิมเนี่ย รอยเหรียญเดิมอันนี้รอยตัดใหม่ครับเนี่ย รอยตัดใหม่มันจะเลยครับจะเลยรอยเดิมเห็นไหมฮะ นี่ฮะคือการถอดพิมพ์นะครับนะ นี่คือการถอดพิมพ์ไปดูเหรียญแท้เอาดูชัดๆก่อนนะครับนะ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่คือร่องรอยของวิธีการดูของเซียนพระหลายๆคนนะครับ เซียนพระหลายๆคนเขาจะดูแบบนี้นะครับ ดูร่องรอยการถอดพิมพ์ก่อนนะครับ ถ้าจับมาเป็นแบบนี้คือเขาวางทันทีเลยนะครับนะ เขาวางทันทีเลยเพราะยังไงก็ไม่มีทางแท้แน่นอนนะครับนะ มันเป็นเหรียญถอดพิมพ์ไงฮะ นี่นะครับนะ ไปดูเหรียญแท้นะครับ <coughs> นี่ฮะ เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ ให้ สึกแบบไหนนะครับพื้นเหรียญตรงหูนะครับ จะเรียบตึงนะครับ นี่ฮะ จะเรียบตึงคมชัดนะครับ นี่นะครับนะ รอยตัดจะตัดชิดชัดเจนนะครับนะ นี่นะครับ จะไม่มีรอยการ ตัดคัตเตอร์นะครับนะ ไม่มีรอยซ้อน ไม่มีรอยขอบตัดซ้อนนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ แบบนี้จะเป็นเหรียญแท้ได้เลยครับผมนะ จะเป็นเหรียญที่ตัดเองเลยนะครับนะ ไม่มีการถอดพิมพ์นี่นะครับนะ ไม่มีการถอดพิมพ์ พอดูจุดนี้จบแล้วนะครับ พอดูจุดนี้จบแล้ว ท่านก็ไปดูจุดอื่นๆนะครับ จุดอื่นๆว่าตรงตามตำราหรือไม่นะครับนะ เหรียญรุ่นนั้นๆนะครับนะ วันนี้มาสอนแค่การถอดพิมพ์กับไม่ถอดพิมพ์เท่านั้นนะครับนะ รุ่นอื่นๆค่อยว่ากันนะครับนะ นี่ฮะส่องเทียบกันเลยนะครับนะ พระเก๊กับพระแท้นะครับนะ นี่ฮะ อันนี้รุ่นเดียวกันเลย น่าจะถอดหูออกเนาะ นี่ฮะ พระแท้กับพระเก๊ครับ ดูนะครับ นี่ฮะ เนี่ยจะมีรอยแบบนี้ครับ แล้วก็หูแบบเละๆครับ เห็นไหมฮะ เละๆแบบนี้ฮะ นี่ฮะ เละๆ มีรอยขูด มีรอยตัดคัตเตอร์นะครับนะ เป็นรอยของซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนจะไม่ค่อยเรียบนะครับนะ การถอดพิมพ์นะครับ นี่ อันนี้พระแท้ครับ นี่ฮะ แตกต่างไหมฮะ แตกต่างไหมฮะ ชัดเจนไหมฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ วิธีการดูการถอดพิมพ์ไม่ยากนะครับนะ ให้ดูที่หูเหรียญนะครับ และถ้า ให้ดูนะครับนะ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่มีห่วงล่ะ เหรียญที่ไม่มีห่วง จะถอดพิมพ์ยังไงนะครับนะ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติอันนี้ไม่มีห่วงนะครับ ผมให้ดูเป็นลักษณะแบบเบื้องต้นนะครับนะ ถ้าดูเป็นแบบนี้นะครับนะ เป็นแบบนี้ก็คือวางได้เลย ไม่ต้องนั่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นแพงขนาดไหน หรือถูกขนาดไหนนะครับนะ นี่ฮะ ถ้าไม่มีหู ปิดหูไว้เลย ไม่มีหู ให้ดูที่ขอบรอบๆครับ ให้ดูที่ขอบรอบๆครับ เนื้อจะปิ้นเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะ พอตัดออกมาก็จะปิ้นนะครับ ปิ้นนี่เกิดจากอะไร เกิดจากว่าเหรียญเดิมจะเล็กนะครับ เหรียญเดิมจะเล็ก ตัวตัดตัวใหม่จะใหญ่กว่า เข้าใจไหมฮะ พอใหญ่กว่าปุ๊บ ไอเศษที่เหลือ ไอเศษที่เหลือมันก็จะปิ้นมาข้างหลังนะฮะ ปิ้นมาข้างหลัง เพราะว่าเขาปั๊มนะครับ เวลาการปั๊มนะครับ เขาจะปั๊มด้านหน้าตรงนี้นะครับ ปั๊มตัด ปั๊มตัดลงไปจึ้งอย่างนี้นะครับนะ จึ้งลงไปอย่างนี้นะครับนะ พอตัดลงไปปุ๊บ เนื้อโลหะจะสะดุ้งมาด้านหลังครับ เนื้อโลหะที่เหลือจากขอบตัดเดิมนะครับนะนี่ฮะ ขอบตัดเดิมก็จะเป็นขอบนี้นะครับนะเห็นไหมฮะ มันจะปิ้นออกมาเลยครับนะ ดูนะครับ นี่ฮะนี่ฮะรอยขัดขอบเดิมเห็นไหมฮะ รอยขอบเดิมจะอยู่ด้านในนะเห็นไหมฮะ นี่ฮะพอรอยตัดใหม่นะครับนะพอรอยตัดใหม่ก็จะปิ้นแบบนี้ครับเห็นไหมนี่ฮะ นี่ฮะ การดูนะครับนะมันจะเป็นร่องเลยเห็นไหมเห็นไหมฮะ มันจะเป็นร่องเลยนะครับนะ มันจะเป็นร่องบีบเข้ามาแบบนี้เลยนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยฮะ มันทำไมไม่ชัดนี่ฮะนี่ฮะมันจะเป็นร่องบีบขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ครับนะ ชัดเจนนะครับ ไม่ยากครับถ้าจับมามีลักษณะ แบบนี้นะครับนะ อัน มีลักษณะแบบนี้นะครับ หนึ่ง บวมหน้าหลัง วางเลยนะครับนะถ้าบวมหน้าให้ดู ด้านหลังนะครับให้ถ้าบวมหน้าหลังไม่บวมหลังแอ่นนะครับถ้าหลังแอ่นยังแอ่นอยู่นะครับ อันนี้ยังมีเข้าข่ายว่ามีโอกาสได้แท้ได้นะครับนะแต่ให้เรามาดูที่หูครับ นี่ครับให้มาดูที่หูครับ ถ้าพื้นหูเรียบ ตัวเจาะกลมสวยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ฮะ วิถีเหรียญเก๊นะครับนะ วิถีเหรียญเก๊นะครับถ้ารูเจาะใหญ่นะครับ ถ้ามีห่วงแบบนี้ถ้ามีห่วง ทองแดงแบบนี้ ติดมากับเหรียญนะครับถ้าหลวมแบบนี้นะครับ ให้มองได้เลยนะครับนะ ไม่มีโอกาสแท้แน่นอนนะครับนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการถอดพิมพ์นะครับ การถอดพิมพ์เหรียญเดิมจะมีรอยเจาะอยู่แล้วนะครับ เหรียญเดิมจะมีรอยเจาะอยู่แล้วนะครับ พอเจาะลงไปครับมันมีร่องรอยของรูเดิมนะครับนะมันมีร่องรอยของรูเดิมนะครับเดี๋ยว มีนี่ฮะ มันจะมีร่องรอยของรูเดิมครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีร่องรอยของรูเดิมนะครับนะ ทำยังไงให้ขายได้ ก็คือทำยังไงให้ไม่เห็นรอยรูเจาะเดิมนะครับ นี่ฮะทำยังไงให้ไม่เห็นรูเจาะเดิมก็คือทำรูเจาะใหญ่ไปเลยครับ ทำรูเจาะใหญ่ให้ค่อมไปเลยไงครับ พอรูเจาะใหญ่ให้ค่อมรูเดิมไปเลยเงี้ยคนที่ไม่เป็นจริงๆเขาก็จะมองว่าเอ๊ะ ไม่มีรอยการถอดพิมพ์นี่ ฮะ ไม่มีรอยรูเก่านี่เห็นไหมฮะ คนก็จะดูว่าเอ้ยแท้หรือเปล่านะครับนะ พอดูแบบนี้ ถามว่าบางรุ่นมีแท้ไหมอาจจะมีนะครับนะอาจจะมีแต่เราดูโดยรวมไปก่อนด้วยเลยนะครับนะดูโดยรวมไปเลยครับ นี่ฮะ ถ้าเหรียญเบอร์แบบโอ้ยเบอร์แบบไม่คมชัดนะครับนะหน้าบวมอย่างนี้นะฮะนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ บวมเลยนะครับนะ อย่างเงี้ยตีเก๊ไปเลยครับ เราเล่นเอาชัวร์นะครับนะเล่นเอาชัวร์นะครับอย่าไป โลภอย่าไปโลภนะครับนะ ถ้าโลภเมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณไม่รุ่งแน่นอนนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับคือหลักฐานการถอดพิมพ์นะครับนะนี่ฮะพระแท้ครับ พระแท้หูจะเป็นแบบนี้นะครับนะ หลวงพ่อคูณแทบทุกรุ่นนะครับ เอาง่ายๆเอาแค่หลวงพ่อคูณนะครับนะหลวงพ่อคูณแทบทุกรุ่นนะครับหูเจาะจากกลมสวยนะครับ หูเจาะจากกลมสวยมี เนื้อปิ้นแบบนี้นะครับพื้นเหรียญตึงนะครับ ตึงชัดนะครับ ไม่เบลอไม่ เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีรอยขีดข่วนนั่นเองนะครับนะ โอเค นะครับนะจบกันไปนะครับพอจะ นั่นออกได้นะครับเนาะ นี่ฮะ เหรียญแท้เหรียญเก๊อีกรอบอ่ะ นี่ฮะ เหรียญแท้กับเหรียญเก๊อีกรอบเห็นไหมฮะแตกต่างครับความแตกต่างนะครับนะ วิธีการดูไม่ยากนะครับนะ วิธีการดูไม่ยากนะครับเหรียญถอดกับเหรียญไม่ถอดนะครับนะ นี่นะครับ โอเค โอ้ย โอเคนะครับจบกันไปครับกับการ ร่วมกันศึกษานะครับนะ เหรียญถอดพิมพ์ ไม่ว่าจะรุ่นไหนหลวงพ่ออะไร ดูคลิปนี้เป็นหมดเลยนะครับนะ นี่ครับวิถีเซียนครับวิถีเซียนเขาดูกันแบบนี้ก่อนครับขั้นแรกนะครับนะ ขั้นแรกเขาไม่จับหน้านะครับเขาจับมาดูหลังก่อนเลยครับนี่ปั๊บ <coughs> ดูบวมไหมปั๊บมาเลยครับถ้าเห็นแบบนี้เขาวางทันทีเลยครับไม่ต้องส่องเลยครับนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องบีบีบารมีพ่อคูณ by หรั่งขามสอด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะ ไว้แจ้งเตือนดูคลิปใหม่ๆของผมนะครับนะจะมาให้ ความรู้และมาร่วมกันศึกษานะครับนะ ไม่ว่าจะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนะและเหรียญอื่นๆนะครับนะ โอเคครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ